สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเพจ Wijitboonchoo และ The Wave Online นะครับ รวมทั้งทาง Facebook แล้วก็ทางที่เรานำเสนอมาระยะหนึ่งแล้วนั่นก็คือทาง YouTube นะครับChannel ทาง YouTube จะใช้ชื่อว่า Wijitboonchoo เหมือนกันนะครับแต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ท่านเข้าไป search หา Channel ของเราทาง YouTube ได้นะครับ วันนี้เนี่ย หัวเรื่องของเราก็คือเรื่องของการ Match System เทคนิคในการ Match System ผู้ชมครับเครื่องเสียงเนี่ยมันจะมี รูปแบบ ผมว่ามันเหมือนกันตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงยุคบัดนี้เวลานี้นะมันไม่ได้มีความต่างอะไรกันไป เว้นแต่ ส่วนที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดคือส่วนที่เป็นแหล่งโปรแกรม เราเคยมีเทป reel ใช่ไหมฮะ เทปคาสเซ็ต เครื่องเล่นแผ่นเสียง เครื่องเล่นซีดีเครื่องเล่นมินิดิสยังจำกันได้ไหมมินิดิสนานแล้วนะเล่นได้บันทึกได้ แล้วก็ compact cassette ซึ่งเป็นดิจิตอลนะฮะ digital compact cassette นะครับหรือว่า DCC หลาย ๆ อย่าง มาแล้วก็จางหายจากไปนะครับ แต่ส่วนที่เหลืออยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นคือฝั่งอนาล็อกก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเป็นเรื่องของเครื่องเล่นแผ่นเสียง ฝั่งดิจิตอลนะครับก็จะเป็นเรื่องของการสตรีมมิ่งซึ่งการเล่นสตรีมมิ่งเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางที่ ท่านควร จะใช้เป็นบรรทัดฐาน เพราะว่าง่ายสะดวกคุณภาพเสียงดีขึ้นมากแล้วสามารถที่จะ ฟังในระดับ High Resolution Sound นะครับ ของ Tidal เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าไฟล์ข้อมูลรายละเอียดสูงมาก เผลอๆผมว่าเสียงดีกว่า CD ในหลายแผ่นหลายเพลง เพราะฉะนั้น CD มันก็เลยจะมาอยู่ตรงช่วงกลาง ซึ่งเราจะพูดกันต่อไป หลักในการ match system ที่จริงก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นข้อสำคัญสำคัญทั้งนั้นนะครับ ที่ผมวางลำดับเอาไว้หนึ่งก็คือเรื่องของงบประมาณ เรื่องของกระเป๋าอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเราจะเล่นสักขนาดไหนเนี่ยกระเป๋าเราต้องพอนะฮะข้อที่2คือเรื่องของสไตล์ สไตล์ก็คือลักษณะการฟังเพลงของเรานะครับ แล้วก็วิถีชีวิตที่เราฟังเพลงอยู่ อันที่ 3 ก็คือเรื่องของไซส์ของห้อง sizing ของห้อง อันนี้มีความสำคัญหรือว่าสถานที่ฟังนะครับ ใน3บล็อกตรงที่ผมวางไว้ตรงนี้ท่านผู้ชมต้องถือว่ามันเป็นเรื่องของการ matching ที่สำคัญมากว่า โดยเฉพาะคนที่ เริ่มจะเล่นเครื่องเสียงแล้วไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นอย่างไรเนี่ยจะเริ่มต้นที่ถูกที่แพงขนาดไหนแล้ว มันจะเดินหน้าไปในอนาคตอย่างไรเนี่ยมันต้องคิดกันนะครับ โดยหลักการการ match เครื่องเสียงเนี่ยถ้าเราเอาเรื่องของงบประมาณสักหนึ่งก้อนที่เราจะลง ในการเล่นเครื่องเสียง เพราะว่าเครื่องเสียงเหมือนงานอดิเรกอื่นๆ ไม่ว่าคุณจะปลูกต้นไม้ปลูกผักสวนครัว ขี่จักรยานออกกำลังกายใช่ไหมฮะ หรือ อาจจะ ทำงานศิลปะอื่นๆนะครับที่เราถนัดถนีบางคนก็อาจจะไปฝึกทำอาหารในช่วงโควิดอย่างนี้นะครับ ทำให้ใครกินไม่ได้ก็สามีภรรยากินกันในบ้านเองนะครับก็มีความสุขดีนะครับ งานอดิเรกหรืองานที่เรียกว่านันทนาการแบบนี้ ผมต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนว่า ความเอาจริงเอาจังของเรามันไม่ได้ขึ้นถึง professional นะฮะ professional audio หรือในสตูดิโอเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังเล่น เราไม่ได้กำลังเครียด บางท่านเล่นเครื่องเสียงไปเครียดไปนะครับผลสุดท้ายก็คือแทนที่ได้เครื่องเสียงที่ดีประสาทเราไปซะก่อนเพราะว่าตรงนั้นไม่ได้ดังใจตรงนี้ไม่ได้ดังใจ ทำไมขาดไอ้นู่นไปนิดขาดไอ้นี่ไปนิดแล้วทำใจกับมันไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องงบประมาณเป็นเรื่องแรกที่ท่านต้องจัดไว้ว่า จะฟังจะเล่นเครื่องเสียงสักประมาณไหน งบประมาณมันจึงจะเป็นตัวจัดสรรแบ่งให้เราเห็นว่าเราจะใช้ กับอะไรบ้างนะครับ คือ 1. ภาคขยาย 2. ลำโพง 3. แหล่งโปรแกรมและ 4. Accessory ที่จำเป็นที่จะต้องเกี่ยวเนื่องเชื่อมต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นสายนำสัญญาณนะครับสายไฟ สายลำโพงใน3สายเนี่ยนะครับที่เราทางร้านส่วนใหญ่เขาไม่ได้แถมมาให้เราเราจะต้องซื้อใช้เอง หรือที่มีแถมมาก็อาจจะได้คุณภาพไม่มากนัก มีเอาไว้สำหรับช่วยชีวิตบางตอนที่สายดีๆของเรามันขาดในบ้างอะไรบ้างอย่างนั้นนะครับอย่างที่ผมพูดไป ชมครับถ้างบประมาณ1ก้อนเนี่ยถ้าเราแบ่งออกเป็น 3-4 ส่วนเนี่ย ส่วนที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมทุ่มเทเยอะนิดหนึ่งนั่นก็คือ Amplify และลำโพงครับ2จุดนี้ต้องดูให้ดีๆ 1คือต้องเลือกให้เขาเข้ากันได้ ความเข้ากันได้เนี่ยนะครับถ้าในชุด system ขนาดไม่เกิน 100,000 เนี่ยผมต้องบอกท่านผู้ชมว่าเราต้องมีการเกลี่ยเราต้องมีการเฉลี่ย การเกลี่ยการเฉลี่ยหรือการสมยอมซึ่งกันและกันเพราะเหตุว่าเครื่องเสียงในระดับที่ไม่เกินแสนทั้งหลายเนี่ยคุณภาพมันยังไม่ได้ถือว่า ถึงขีดสุด จนกระทั่งแทบไม่มีข้อตำหนิติติงอะไรเลยมันยังมีทั้งจุดอ่อนจุดแข็งของมันอยู่ในตัว เพราะนั้น ถ้าเราเลือกลำโพงให้มันมีจุดอ่อนจุดแข็งที่มาเสริมแล้วก็ช่วยกันระหว่างแอมและลำโพงให้ไปด้วยกันได้ดีเนี่ยก็จะยิ่งดี อย่างเช่นผมสมมุติว่าเราเลือกแอมที่ มีน้ำหนักเสียงดีนะฮะน้ำหนักเสียงดีแล้วก็ รายละเอียดเสียงใช้ได้ นะฮะแต่ว่าปลายเสียงแหลมอาจจะไม่ได้เปิดกว้างมากนักสมมุติอย่างนี้นะครับ Amplify ที่เราดูอยู่เนี่ย ถามว่ารู้จากอะไรฟังครับท่านผู้ชมฟัง แล้วเราก็เอาแอมป์ตัวนี้เป็นฐานที่ตั้ง แล้วเราก็ไปเลือกลำโพงมาลำโพงก็ควรจะทำไมฮะ เสียงเปิดขึ้นอีกสักนิดนึงเปิดมากกว่าตัวเสียงแอมป์เพราะว่ามันจะได้เสริมส่วนที่ขาดกัน นี่คือการ match system ในระดับ mid end แต่ถ้าเป็น high end แล้วเนี่ย เท่าไหร่ก็สู้ เท่าไหร่ก็ดันเข้าไปนะครับ เท่าไหร่ก็สามารถที่จะลงไปกับมันได้ เพราะฉะนั้นจึงสามารถที่จะเลือกตัวที่ดีที่สุดและแพงที่สุดเข้าด้วยกันได้ แต่เรากำลังพูดถึงโดยหลักการทั่วไปของ mid end ทั่วไปเนี่ย ให้นึกเสมอว่าลำโพงและแอมป์มันอาจจะมีส่วนบางส่วนที่มันไม่ได้เต็มร้อย ไม่ได้สมบูรณ์เต็มร้อยนะฮะเสียงกลางมันอาจจะยังไม่ได้เด่นมากนะสำหรับตัวแอมป์รุ่นนี้ที่เราเลือกไว้ในงบประมาณขนาดนี้ เราไปเลือกลำโพงที่เสียงกลางค่อนข้างเด่นนิดนึงเพื่อให้มันมาเสริม Amplify อย่างนี้เป็นต้น เขาเรียกเป็นการเอื้อเฟื้อเจือจุนซึ่งกันและกัน matching ให้มันไปด้วยกันได้คำว่า match ตรงนี้ในชุด mid end คือ เสริมในส่วนที่ขาดนะครับ ซึ่งกันและกันให้ไปด้วยกันได้ดี อันนี้คือหลักการนะครับ เพราะฉะนั้นแอมป์กับลำโพงจึงเป็นตัวแรกที่เราจะต้องเลือกอยู่เสมอว่า ต้องใช้งบประมาณให้เต็มที่ เท่าที่เรามีงบอยู่นะครับ ในส่วนที่เหลืออยู่คือเรื่องของแหล่งโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่น streaming DAC หรือจะเป็น CD หรือจะเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงและภาค pre phono อันนั้นขอให้เป็นลำดับที่ 3 ขอให้ลำโพงกับแอมป์นั้นเป็นลำดับต้นที่ท่านจะต้องเลือก match ก่อน ถ้าแอมป์ลำโพงลงตัวแล้วทุกอย่างจะไปได้สวยนะครับ เพราะว่าแหล่งโปรแกรมนั้นมักจะไม่มีข้อกังขาว่ามันจะไปหรือไม่ไปทั้งอนาล็อกและดิจิตอลนะครับ ไปหรือไม่ไปกับแอมป์และลำโพงได้เนี่ยไม่ค่อยมีข้อจำกัดมากนะครับ โอเคคร่าวๆก็คือเลือกให้มันเสริมในจุดด้อยซึ่งกันและกันได้นะครับนะเฉลี่ยกันได้แอมป์อาจจะเสียงแหลมนิดนึงลำโพงก็อาจจะเสียงทุ้มนิดนึงนุ่มนิดนึงเพื่อให้มันเฉลี่ยไปด้วยกันนะครับถ้าท่านเลือกใน mid end นะถ้าท่านเลือกแอมป์ที่เสียงใสมากๆลำโพงเสียงใสมากๆนะครับบางทีมันก็จะใสเข้าป่าไปเลยก็คือมันจะเปิดกว้างมากจนท่านรับมันไม่ได้ ตรงนี้เจอกันมาเยอะแล้วบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวไปแก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรไม่ได้ช่วยนะฮะเพราะสายที่ดีสายนำสัญญาณสายไฟที่ดีไม่ได้มีหน้าที่มาแต่งเสียงจะต้องมีหน้าที่ในการปลดปล่อยทุกอย่างจากต้นทางไปปลายทางให้ได้สมบูรณ์แบบที่สุด performance สูงสุด อันนั้นคือถูกต้อง อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมแรกสุดจัดเรื่องของแอมป์และลำโพงให้ลงตัวให้เข้าไปด้วยกันได้ดีแล้วเราพอใจในขณะที่เรารับฟังด้วยนะครับอันนั้นคือหลักแรกนะครับ หลักที่ 2 ก็คือเราดูในเรื่องของสไตล์แน่นอนครับท่านผู้ชมไม่มีใครแล้วครับที่ฟังเพลง เหมือนกัน หมดทั้งโลกนี้หมายถึงว่าชอบในแบบเดียวกันทั้งหมดเพราะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะสไตล์แจ๊สบางทีท่านอาจจะชอบฟังเพลง ลูกกรุงเก่าๆลูกทุ่งเก่าๆบางท่านอาจจะชอบเพลงสตริง บางท่านอาจจะชอบเพลงในยุคใหม่ นะครับซึ่งเป็นพวก EDM เป็นพวก ประเภทร็อกฮาร์ดร็อกนะครับหรือ ไปจนถึงวงบิ๊กแบนด์วงใหญ่ๆก็แล้วแต่ว่าสไตล์ที่ท่านชอบกันแต่ว่าสไตล์ดนตรีที่เราฟังหลักๆนั้นตัวไหนเป็นอันดับ1เป็นอันดับ2อย่างเช่นท่านชอบฟังแจ๊สป๊อปแล้วก็ไล่ไปที่คันทรีแล้วก็ light music อย่างเงี้ย ถามว่าทำไมเราต้องรู้ว่าเราชอบอะไรเพราะว่ามันจะสัมพันธ์กับการเลือกลำโพงและแอมป์ครับ เพราะว่าไม่มีแอมป์ใดๆในโลกนี้หรือลำโพงใดๆในโลกนี้ที่มันจะให้คุณภาพเสียงสมบูรณ์แบบในเพลงทุกสไตล์ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกจุดเด่นของเราก่อนว่าลำโพงคู่นี้เสียงกลางดีนะเราฟังบิ๊กแบนด์คงจะสนุกดีอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้คือหลักในการคิดนะฮะ คิดเองไม่ออก ถามผมมาในรายการได้ครับยินดีจะตอบให้ว่าแอมตัวนี้ตัวนู้นนู้นนั่นตัวนี้เข้ากันได้ไหมแค่ไหนอย่างไรก็จะอาศัยประสบการณ์แล้วก็ชั่งใจจากแนวทางเพลงของท่านเนี่ยบอกท่านไปว่า ควรจะเลือกตัวไหนอันนั้นขอให้เป็น top secret ระหว่างเรานะครับเสาใดเสาหนึ่งเราก็อาจจะมาตอบปัญหากันอย่างเดียวก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับ นะฮะอย่าลืมนะแนวเพลงหลักก็ถือเป็นเรื่องสำคัญนะเรื่องสไตล์นั่นก็คือเรื่องที่2ที่เราจะต้องคิดถึงนะครับ ทีนี้ในแง่กรณีที่ผมย้อนไปนิดในเรื่องของ Amplify ก็คือว่ามันมีหลักอยู่การเลือกเนี่ยอยู่2ประการด้วยกันนะครับ1รวมชิ้นหรือแยกชิ้น รวมชิ้นก็คือเป็น integrated ตัวเดียว ครบทุกอย่าง มีภาค pre ภาค power อยู่ในตัวบางครั้งมี DAC อยู่ในตัวด้วยเพื่อที่จะ ทำสตรีมมิ่งได้หรืออะไรอื่นๆแล้วแต่นะครับเอาเป็นว่ารวมชิ้นกับอีกแบบหนึ่งคือแบบ pre และ power ก็คือแยกกันเป็น2ชิ้นอนาคตของการเล่น pre และ power ย่อม ได้ประโยชน์ในแง่ของ การพัฒนามากกว่าเพราะว่าอย่างเช่น วันข้างหน้าเราอาจจะเปลี่ยน pre ตัวนี้ไปเป็น pre ตัวอื่นเพื่อให้ส่งเสียงรายละเอียดและแนวเสียงที่เราชอบให้กับ power ของเราอย่างนี้เป็นต้น หรือเล่น pre power ในวันนี้รู้สึกกำลังขับเนี่ย มันยังสูงไม่พอเมื่อเวลาที่เราเปลี่ยนลำโพงคู่ใหม่ ผลักดันไม่ออกเราอาจจะเพิ่ม power เข้าไปหรือเปลี่ยน power ก็ได้นะครับอันนี้คือความได้เปรียบของการแยกชิ้นแต่อย่าลืมว่าแยกชิ้นก็มีข้อเสียเปรียบตรงที่ว่า คุณแยกเมื่อไหร่เมื่อนั้นคุณจะต้องมีจุดเชื่อมต่อ มีจุดเชื่อมต่อคุณจะต้องใช้สายนำสัญญาณซึ่งแน่นอนมันก็อีกหลายสตางค์นะครับนี้ต้องมีหลักคิดดีๆ ทีนี้รายละเอียดในเรื่องของลำโพงท่านผู้ชมครับมันจะต้องเดี๋ยวค่อยๆไปคุยกันในเรื่องลึกๆในเรื่องลำโพงต่ออีกทีหนึ่งในครั้งหน้าถัดไปนะครับแต่ว่าผมจะพูดอยู่ตอนนี้ก็คือว่า ลำโพงเนี่ยมันจะมีอยู่ 2-3 รูปแบบหนึ่งคือตู้เปิด ตู้เปิดก็จะแบ่งเป็นตู้เปิดหน้าตู้เปิดหลังเดี๋ยวนี้มี ตู้ยิงเสียงลงล่างก็มีนะครับ อย่างของ ELAC เนี่ยเขาทำนะฮะเพื่อให้เสียงเบสลึกขึ้น แล้วเรียกว่าเป็นพวกตู้เปิดหรือพวกที่มีเว้น VENT เว้นแปลว่า มีท่อทั้งหลายนะครับ แล้วก็ มีท่อออกด้านหลังกับด้านหน้าเนี่ยมันจะต้อง set up ที่ต่างกัน เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า sizing ของห้องเราเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีลำโพง passive ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนทำเท่าไหร่นะครับ passive นอกจากรุ่นใหญ่ๆนะครับ ก็คือจะมีตัวช่วย sub bass แต่ว่าตัว sub bass ตัวนี้คล้ายๆลำโพงแต่ไม่ใช่ลำโพงเพราะไม่มี voice coil นะครับ แล้วก็มีลำโพงอีกประเภทหนึ่งคือลำโพงตู้ปิดลำโพงตู้ปิดท่านต้องเข้าใจว่า เมื่อเลือกลำโพงตู้ปิด ความสัมพันธ์กับแอมก็คือแอมต้องมีกำลังขับที่สูงพอเพราะมันจะต้อง drive ลำโพงให้ได้ดี ซึ่งใช้กำลังขับมากกว่าลำโพงตู้เปิดโดยทั่ว ๆ ไปนะครับ อันนี้ก็คือหลักคิดนะครับ สุดท้ายนะครับหลักของแหล่งโปรแกรมก็คือ อนาล็อกหรือดิจิตอลท่านต้องเลือก หรือท่านจะเล่นทั้งสองอย่าง ถ้าเล่นทั้งสองอย่างแอมท่านตอบสนองไหม เราก็ต้องดูเห็นไหมการ match เครื่องเสียงมันจะมีการ มีเรื่องที่ต่อเนื่องกันมาตลอดนะครับ แหล่งโปรแกรมที่เป็นอนาล็อกจริง ๆ ที่คนเริ่มหันกลับมานิยมก็คือการเล่นแผ่นเสียงนะครับ การเล่นแผ่นเสียงเนี่ยมันก็เป็นงาน art นะฮะเพราะฉะนั้นท่านต้องมั่นใจนะฮะว่าตัวเองมีเวลาอยู่กับเขา นะฮะ พัฒนาตั้งแต่ตัวแท่นเครื่องไปจนถึง tone arm ก็คือตัวแขนกลของมันไปจนถึง headshell และหัวเข็ม ทุกอย่าง มีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันหมด แล้วเป็นงานที่ละเอียดอ่อนเป็นงานที่เรียกว่าทำมือล้วนๆ แต่ถ้าเป็นงานสตรีมมิ่งถ้าท่านฟังสตรีมมิ่งทุกอย่าง ลืมไม่ได้เลยเพราะมันง่ายมาก แค่สมัครสมาชิกเป็น streaming member นะครับของทาง Tidal นะครับ Deezer หรือว่า Spotify นะฮะ JOOX อย่างเงี้ยเป็นต้นท่านสามารถเลือกเพลงฟังได้เป็นแสนเป็นล้านเพลง นะฮะแต่ เหมือนเช่าเพลงฟังก็คือล่องลอยมาในอากาศ ท่านไม่สามารถเป็นเจ้าของมันได้แค่นั้นเอง แต่ว่ามันสะดวกกว่านะครับ อันนี้ก็ต้องไปคิดกัน รวมๆแล้วนะครับท่านผู้ชมการ matching เครื่องเสียงเนี่ยที่สำคัญคือเสริมในส่วนขาดนะครับ แล้วก็เติมในส่วนที่อีกเครื่องหนึ่งไม่มี เพื่อให้มันเกิดความ balance ได้มากที่สุด เพราะที่สุด เราฟังเพลงเราต้องการความ balance ของเสียง ไม่ว่าท่านจะวันนี้ชอบเบสมากๆนะสักวันหนึ่งท่านเชื่อผมเถอะ วัยที่เปลี่ยนไปการฟังเพลงที่เปลี่ยนไปการเรียนรู้ที่มากขึ้นท่านจะรู้ว่าไอ้คำว่า flat response ก็คือ เสียงที่มัน flat เนี่ยมันจะดีกว่าตรงที่ว่ารายละเอียดทุกเสียงที่เราได้เนี่ยมันเหมือนจริงมากกว่าที่เราจะไป boost มันนะครับ ท่านผู้ชมครับทิ้งท้ายตรงนี้ ผมมี system ที่ผมพยายาม match ให้มันลงตัว อันนี้คือเรียกว่าคิดกันบนอากาศเลยว่าจะเอา แอมอะไรมา match กับลำโพงอะไรมันถึงจะลงตัวที่สุด เอาเราไปดูก่อนนะครับว่าตัวลำโพงที่ผมเลือกมาในวันนี้นะครับก็คือ ELAC Debut Reference DBR62 ตัวนี้จะเป็นลำโพงที่มีการพัฒนาใหม่ของ ELAC นะครับตัวที่พัฒนาก็มีทั้ง Tweeter ซึ่งมีตะแกรงนะพิเศษที่เป็นรูๆที่ท่านเห็นเนี่ยจะเป็นความสวยงามไปด้วย แล้วก็สามารถที่จะกระจายเสียงได้กว้างลึกและเหมือนเป็นตัวที่ควบคุมบังคับทำให้ tweeter ของเขานี่นะครับซึ่งเป็นลักษณะโดมผ้าเนี่ยนะครับสามารถกระจายเสียงได้ดีขึ้น คือเร่งเสียงหรืออัดเสียงได้ดีขึ้น เพราะโดมส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะถ้าเกิดเป็นโดมธรรมดาแล้วก็เป็นโดมผ้าอ่อนๆเนี่ยนะครับ มันจะมีปัญหาในเรื่องของการกระจายเสียงแหลมที่กว้างนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีตัวครอบหน้าหรือตัวตะแกรงหน้า ซึ่งเป็นท่อนำคลื่นของเขาเนี่ยนะครับทำให้ tweeter ทำงานได้ดียิ่งขึ้น โครงที่อยู่ในลำโพงเนี่ยนะครับในตู้ลำโพงนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของลำโพงรุ่น DBR62 นะครับที่เปลี่ยนแปลงไปจากตู้ธรรมดาถ้าท่านสามารถรื้อตู้ภายในดูได้ ก็จะพบว่ามีการเชื่อม คือมีตัวดามเชื่อมในระหว่างแผงด้านบนกับแผงด้านข้าง เพื่อให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ลดแรงการสั่นสะเทือนของตัวตู้เมื่อวูฟเฟอร์ต้องผลักอากาศนะครับ เพราะว่าวูฟเฟอร์ของเขามีขนาดไม่เล็กนะครับ ตัวนี้ก็คือมีวูฟเฟอร์ถึง 6.5 นิ้วนะครับ แล้วก็แชสซีหรือว่าโครงของตัววูฟเฟอร์เองเนี่ย ปกติลำโพงในระดับราคา 20,000 กว่าบาทนี้มักจะเป็นเหล็กเขาเรียกว่าเหล็กปั๊ม แต่ตัวนี้จะเป็นโครงหล่อนะโครงเหล็กหล่อ เพราะฉะนั้นมันจะมีความแข็งแรงสูงร่วมกับ baffle ทำให้การทำงานร่วมกับ baffle เนี่ยผลักอากาศได้ดีมากขึ้นนะครับ ช่องระบายอากาศเขาก็จะมีแบบชนิดเรียกว่า dual port ก็คือเป็นแบบคู่นะครับ ยิงหน้ายิงล่างนะครับ เพราะฉะนั้นตัว DBR 62 ตัวนี้เป็นลำโพงที่ตอบสนองความถี่ได้ดีมากนะครับ ตู้ไม่ใหญ่แต่ตอบสนองความถี่ได้ลึกถึง 44 เฮิรตซ์แล้วก็เสียงแหลมไปถึง 35,000 เฮิรตซ์นะโดมผ้าเนี่ยนานๆครั้งนะครับ ที่เราจะเห็นย่านความถี่ได้ขนาดนี้นะฮะแล้วความไวก็อยู่ที่ระดับกลางๆ คือ 86 เดซิเบลต่อ 1 วัตต์นะครับที่เราป้อนเข้าไปนะครับลำโพงคู่นี้จะเป็นลำโพง 6 โอห์ม ผมเลือกมาแล้วว่าเมื่อลำโพงเป็นที่ฐานที่ตั้งเนี่ยแอมเราจะเอาแอมอะไรมาขับที่มันสามารถจะคุมเกมไปด้วยกันได้ดี เพราะว่าลำโพงเนี่ยโดยตัว ELAC เองเนี่ยที่ผมฟังสำหรับตัว DBR62 นะมันจะเป็นลำโพงซึ่งมีความสะอาดเสียงสะอาดดี แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าความลึกของเสียงเบสที่น่ารักดีมากเลยนะครับ แต่ เมื่อเราเห็นอย่างนี้สิ่งที่ผมต้องการผมไม่ได้กลัวเรื่องน้ำหนักเสียงแต่ผมกลัวในเรื่องของช่วงกลาง หรือช่วง mid range ขึ้นไปจนถึงปลายเสียงแหลมแม้ว่าลำโพงจะตอบสนองดีอยู่แล้วเนี่ยมันจะมีแอมป์ตัวไหนที่สามารถให้เสียงได้เปิดกว้างนิดนึงที่จะใช้กับตัว ELAC Debut Reference DBR 62 ตัวนี้ได้ดี นั่นก็คือ ผมก็ไปดูที่ตัว Rotel นะครับส่วนตัวลำโพงนี้ราคาอยู่ที่ 23,900 บาทนะครับ เราสรุปกันตรงนี้ก่อนว่าลำโพงคู่นี้ที่เราเลือกมาเนี่ย 23,900 บาทนะครับ DBR 62 ของ ELAC ทีนี้เรามาดู แอมนะครับกับ CD เราต้องพูดคู่กันไปเลยเพราะว่าอันนี้เข้ามาด้วยกัน Rotel นี่เดิมทีก็กำเนิดขึ้นในประเทศอังกฤษ แล้วก็มีความปฏิสัมพันธ์กับทางญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเจ้าของดั้งเดิมมาก่อนนะครับ ในปัจจุบันนี้ การผลิตต่างๆเนี่ยก็ต้องเรียกว่ามีการพัฒนา ขึ้นเยอะ แล้วก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคนหลาย ๆ ชาติรวมทั้งวิศวกรที่เป็นเยอรมันด้วย คนที่มาสร้างให้แอมป์ตัวนี้โดดเด่นขึ้นมาก็คือคุณเคนอิชิวตะนะครับ Rotel รุ่น A11 Tribute แล้วก็ CD11 Tribute นี้เดิมทีก็เป็นรุ่น A11 กับ CD11 พื้นฐาน คุณเคนอิชิวตะเนี่ยช่วงบั้นปลายชีวิตของแกเนี่ยแกลาออกจาก Marantz นะครับซึ่งเป็น วิศวกรเป็นหัวหน้าวิศวกรแล้วก็ดูแลด้านการบริหารอยู่ที่ Marantz เนี่ยแกลาออกมานะครับแล้วแกก็มาทำงานทางด้านของการวิจัย แล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีของแอมและลำโพงเนี่ยนะครับให้กับหลาย ๆ แบรนด์หมายความว่าสามารถจะจ้างให้เขาเนี่ยพัฒนาได้ คุณเคนอิชิวตะนี้ได้ พูดคุยกับ Rotel นะครับแล้วก็นำเอา A11 และ CD11 ตัวนี้มาทำการ modify การ modify เนี่ย เน้นไปในเรื่องของ การรองรับการสั่นสะเทือนของตัวแอมและของ CD ก็คือมีตัว sub chassis ด้านในอีกรอบหนึ่ง มองภายนอกอาจจะดูไม่เห็นแต่ข้างในนั้นมีการซับแรงสั่นสะเทือนตามคำแนะนำของเคนอิชิวตะนะครับ แต่ในระหว่างที่เขากำลังพัฒนาเครื่องอยู่เนี่ยคุณเคนอิชิวตะแกเสียชีวิตไปก่อน คนที่เป็นเพื่อนรักของเคนอิชิวตะที่มาทำต่อคือคาร์ลไฮส์ฟินส์นะครับ คนนี้เป็นนักออกแบบเครื่องเสียงที่เป็นเพื่อนกับเคนอิชิวตะมาดูแลจนกระทั่งงานเป็นผลสำเร็จ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า Rotel A11 ความที่เป็นจุดเด่นของเขาก็คือ เปลี่ยนแปลงหรือ modify ภายในจากของเดิมนะครับ มีการอัปเกรดตัวเก็บประจุหรือตัว capacitor ทั้งหมดเนี่ย10 จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็มีตัวต้านทานอีก 2 จุดนะครับที่อยู่ในเส้นทางเดินสัญญาณเสียงในภาคขยายสัญญาณนี่นะครับ มีการเพิ่มวัสดุ damping เข้าไปในตัวแท่นเครื่องนะครับทำให้สามารถซับความถี่ส่วนเกินได้ เพราะฉะนั้นแอม A11 จึงเสียงนิ่งรายละเอียดดี ตัวนี้กำลังขับอยู่ที่ 50 วัตต์นะครับ ราคาอยู่ที่ 26,000 กับ 900 บาทนะครับที่ผมจัดมาวันนี้ CD11 นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ดูข้างนอกเหมือนไม่มีอะไรข้างในนี่มีวัสดุเป็น sub chassis ก็คือซับข้างในเพื่อให้ลดแรงสั่นสะเทือนจากตัว clamp แล้วก็ตัวขับหมุนของกลไก CD นะครับในตัวแท่นเครื่อง เพราะฉะนั้นฝาครอบเครื่องจึงเป็นฝาครอบที่มีการ damping นะครับวงจรจะมีการอัปเกรดนะครับ ตัวเก็บประจุถึง 8 ตัวแล้วก็ตัวต้านทานอีก 1 จุดด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้น จึงมี 9 จุดที่มีการ modify CD 11 ราคาอยู่ที่ 18,900 นะครับ วางเงินไว้ที่ 70,000 บาทวันนี้ท่านผู้ชม วางเงินไว้ 70,000 บาท มีทอนนะสำหรับชุด system นี้นะครับ ถ้าท่านสนใจผมแนะนำเลยนะครับ ครบทั้งเซตเนี่ยมีอยู่ที่ร้านปิยนัทนะครับ ท่านจะไปสาขาไหนก็โทรสอบถามก่อนว่า system ที่ดูที่ชมในรายการเนี่ยนะครับชอบมากเลยฟังแล้ว happy โอเค จะไปฟังเนี่ยให้เขาจัดไว้ให้ท่านได้นะครับ เพื่อจะได้ฟังของจริงอีกครั้งหนึ่ง